สวีดาสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT ผมเชื่อว่าหลายคนคงชอบดูหนังแนวฆาตกร ไล่ล่าฆ่าเลือดสาดกันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีนศุกร์สิบสาม นิ้วเขมือบ และก็ยังมีเรื่องอื่นๆเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับ หนังที่ผมจะมาสรุปเนื้อหาให้ฟังในวันนี้ก็เช่นกัน หนังจะเล่าเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโกสเฟสก่อนที่เขาจะกลายเป็นฆาตกรเนี่ยพี่แกก็เป็นวัยรุ่นทั่วๆไปที่ชอบดูหนังแนวฆาตกร แต่ว่าดูหนังมากเกินไปนะครับ จนกลายเป็นฆาตกรโรคจิต และออกมาฆ่าคนเลียนแบบในหนัง เรื่องราวในหนังจะเป็นยังไง ติดตามชมได้ใน scream หวีดสุดขีด ภาคที่หนึ่ง เริ่มเรื่องมาที่เคซี่เบเกอร์ ในกลางดึกคืนนั้นก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาหาเธอ แต่เธอก็คิดว่าแค่คนโทรผิดเท่านั้น เธอจึงรีบวางสาย แต่คนในสายมันก็โทรกลับมาอีก เคซี่ก็ไม่คุยเหมือนเดิมนะครับ และเธอก็วางโทรศัพท์ไป แต่ว่ามันก็โทรมาอีก เคซี่เลยตัดสินใจลองคุยดู คนในสายเนี่ยมันก็ถามประมาณว่าชอบดูหนังฆาตกรไหม แล้วชอบดูหนังเรื่องอะไร เคซี่ก็บอกว่าชอบนะ ฉันชอบหนังเรื่องฮาโลวีนนะที่ไมเคิลไมเยอร์ถือมีดไล่ฆ่าคน จากนั้นคนในสายมันก็ถามชื่อของเธอ พร้อมกับทิ้งท้ายไว้ว่า ผมจะได้รู้ว่าผมกำลังมองใครอยู่ เคซี่พอได้ยินแบบนั้น สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที เพราะว่ามันเริ่มไม่ตลกแล้ว เธอจึงตัดสินใจวางสายนั่นไปซะ แต่แล้วมันก็โทรมาอีก พร้อมกับบอกเคซี่ว่า ถ้าเธอวางสายใส่ฉันอีกแล้วก็ ฉันจะฆ่าเธอซะ แล้วควักไส้ของเธอออกมา เคซี่กลัวมาก รีบวิ่งไปล็อกประตูบ้านทันที เคซี่เนี่ยก็ขู่คนในสายว่าถ้าไม่เลิกก่อกวนฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจ แต่ดูเหมือนว่าคนในสายมันจะรู้ดีนะครับ ว่ายังไงยังไงตำรวจก็คงมาไม่ทัน เคซี่จึงบอกคนในสายไปว่าถ้าไม่อยากเจ็บตัวให้เลิกก่อกวนฉันซะ เพราะว่าตอนนี้แฟนของฉันกำลังจะมา และเขาจะอัดแกเละแน่ คนในสายมันก็บอกว่า โอ้ น่ากลัวจังเลย คนนี้น่ะเหรอ แฟนของเธอ อ้าว ปรากฏว่าแฟนของเคซี่เนี่ยโดนพวกโรคจิตดักเล่นงานไปซะแล้วมิหนำซ้ำพวกมันยังฆ่าเขาต่อหน้าเธอ ฆ่าอย่างโหดเลยนะครับ เอามีดกรีดท้องแล้วควักไส้ออกมา เคซี่กลัวมากเลยพยายามไปหลบนอกบ้าน ฉากนี้เราจะได้เห็นตัวของฆาตกรนิดหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นตัวยังไง และก็พอดีพอดี เพราะว่าในตอนนั้นพ่อกับแม่ของเคซี่กำลังจะกลับถึงบ้านพอดี เคซี่ก็พยายามวิ่งไปหาพ่อแม่ แต่ฆาตกรมันก็วิ่งตามมาจนทัน สุดท้ายเคซี่ก็ไม่รอดนะครับ โดนมีดปักกลางอกเน้นๆ แถมฆาตกรเนี่ยมันก็โรคจิตมากๆ มันเอาศพของเธอไปควักไส้ และก็แขวนประจานเอาไว้ใต้ต้นไม้ และหนังจะให้เรารู้จักกับซิดนีย์หญิงสาวที่ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อสองคนเพราะว่าแม่ของเธอตายไปเมื่อปีก่อนจากคดีฆาตกรรมถึงเธอจะอยู่กับพ่อสองคนมันก็เหมือนอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าวันๆคุณพ่อเนี่ยก็ไปทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลาให้เธอแต่ชีวิตของเธอก็ไม่น่าจะเหงาเพราะว่ามีแฟนหนุ่มสุดหล่อบิลลี่ชอบแอบปีนหน้าต่างมาหาเธออยู่บ่อยๆคือบิลลี่เนี่ยมันพยายามมาขอมีเซ็กกับเธอหลายรอบแล้วนะครับแต่ซิดนีย์ไม่ยอมเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานี่ขนาดไม่ยอมนะครับเนี่ยอ่อยซะขนาดนี้พอรุ่งเช้าซิดนีย์ก็งงเพราะว่าตำรวจและนักข่าวเต็มโรงเรียนไปหมดส่วนคนนี้ก็คือเททัมสาวแซบเพื่อนของซิดนีย์นะครับเททัมก็เล่าคดีฆาตกรรมเมื่อคืนให้ซิดนีย์ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างพวกตำรวจเนี่ยก็ให้นักเรียนทุกคนที่เป็นเพื่อนกับเคซี่คนที่ตายเมื่อคืนมานั่งบอกข้อมูลทีละคนว่าเมื่อคืนไปทำอะไรที่ไหนมาบ้างต่อมาเราจะได้เห็นกลุ่มเพื่อนๆของซิดนีย์ประกอบไปด้วยบิลลี่ซิดนีย์สตูเททัมและคนสุดท้ายแลนดี้คือมันเป็นธรรมเนียมของหนังฆาตกรเลยนะครับที่จะมีสาวเซ็กซี่สาวบริสุทธิ์หนุ่มหล่อเด็กเนิร์ดและก็ตัวฮาถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของหนังแนวนี้เลยนะ ทั้งห้าคนก็กำลังลองคุยกันเล่นๆว่าใครคือฆาตกรแล้วมันจะทำแบบนี้ทำไม สตูก็สันนิษฐานว่าฆาตกรอาจจะเป็นผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนมาถึงตอนนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเดาๆดูนะครับว่าใครคือฆาตกรจะเป็นหนึ่งในห้าคนนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นพ่อของซิดนีย์ลองเดาๆไว้นะครับเผื่อถูกพอถึงเวลาเลิกเรียนซิดนีย์ก็กลับบ้านตามปกติแต่ด้วยความที่เธอต้องอยู่บ้านคนเดียวเธอก็กลัวนะครับเธอเลยไปขอค้างคืนที่บ้านของเททัมจนกว่าพ่อของเธอจะกลับมาจนเวลาผ่านไปจนถึงตอนกลางคืนเททัมก็โทรมาแล้วบอกว่ากำลังจะออกไปรับพอวางสายจากเททัมก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาหาเธอคนในสายเนี่ยก็คือไอ้ฆาตกรคนเดิมนะครับฆาตกรมันก็บอกซิดนีย์ว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านของเธอซิดนีย์ก็ไม่เชื่อเธอเลยออกไปเช็คดูทันใดนั้นฆาตกรมันก็พุ่งเข้ามาทำร้ายเธอซิดนีย์ก็ตั้งสติแล้วหนีเข้าไปในห้องจากนั้นเธอก็รีบแจ้งตำรวจแต่พอหันกลับมาฆาตกรมันก็ได้หายไปแล้วจู่ๆบิลลี่เนี่ยก็ปีนหน้าต่างเข้ามาตามปกติที่เขาเคยปีนแต่ก็บังเอิญบังเอิญเพราะว่าพี่แกทำโทรศัพท์ตกซิดนีย์เนี่ยก็เลยกลัวและคิดว่าบิลลี่นี่แหละที่เป็นฆาตกรคนเมื่อกี้เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปหน้าบ้านถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตำรวจก็มาถึงได้ทันเวลาพอดีบิลลี่ก็เลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยและถูกตำรวจจับไปเททัมเธอก็มาถึงพอดีและพาซิดนีย์ไปพักผ่อนในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็เจอชุดของฆาตกรที่ถอดทิ้งไว้ด้วยนะครับตัดมาที่สถานีตำรวจบิลลี่ก็กำลังถูกสอบสวนว่าเขาไปทำอะไรที่นั่นแต่ถึงบิลลี่จะพูดยังไงตำรวจก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานบิลลี่เนี่ยจึงถูกขังเอาไว้ก่อนรอการพิสูจน์ คือดูจากสายตาของบิลลี่ที่มองซิดนีย์เพื่อนๆคิดว่าไงครับคิดว่าเขาเป็นฆาตกรตัวจริงหรือเปล่าส่วนชุดฆาตกรที่ตำรวจเจอเนี่ยมันก็มีขายทั่วเมืองเลยนะครับเลยตามหาคนซื้อไม่ได้จากนั้นซิดนีย์ก็ไปพักอยู่ที่บ้านของเททัมเพื่อความปลอดภัยแต่จู่ๆก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาอีกครั้งซึ่งในสายเนี่ยก็คือฆาตกรคนเดิมมันก็บอกกับซิดนีย์ประมาณว่าโอ้เธอจับผิดคนแล้วอะไรแบบนั้นนะครับแต่ก่อนที่มันจะวางสายมันก็บอกไว้ว่าอีกไม่นานเธอจะรู้ว่าฉันคือใคร พอรุ่งเช้าทีวีก็ออกข่าวว่าบิลลี่เนี่ยถูกปล่อยตัวแล้วเพราะว่าโทรศัพท์ของบิลลี่เนี่ยพอตรวจสอบดูแล้วมันคนละเครื่องกับที่ฆาตกรใช้นะครับ เช้านี้พอซิดนีย์ไปโรงเรียนนักข่าวก็มารุมล้อมเธอเต็มไปหมดเราจะได้รู้จักกับนักข่าวสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเกลเธอกับซิดนีย์เนี่ยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในตอนที่แม่ของซิดนีย์ตายเกลเนี่ยเธอก็ทำข่าวว่าตำรวจจับคนร้ายผิดคนอะไรแบบนั้นทั้งสองคนก็เลยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ซิดนีย์ก็คุยกับเพื่อนๆว่าเธอรู้สึกไม่ดีเลยที่เข้าใจผิดจนทำให้แฟนตัวเองเนี่ยเกือบติดคุกแต่เพื่อนๆก็พยายามปลอบใจเธอไม่นานซิดนีย์ก็ได้เจอกับบิลลี่อีกครั้งเธอก็พยายามขอโทษบิลลี่ที่เธอเข้าใจผิดแต่ดูเหมือนว่าบิลลี่เนี่ยมันจะยังโกรธอยู่นะครับพี่แกก็เลยพูดประชดประมาณว่าเออเนี่ยเธอเปลี่ยนไปมากเลยนะหลังจากที่แม่เธอตายฉันน่ะอยากได้แฟนคนเดิมของฉันกลับคืนมาซิดนีย์พอได้ยินคนพูดถึงแม่ตัวเองเธอก็อารมณ์เสียแล้วเดินหนีไปในขณะที่ซิดนีย์แวะไปเข้าห้องน้ำเธอก็แอบได้ยินคนในโรงเรียนนินทาเธอนะครับว่าเธอเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาฆาตกรเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกซิดนีย์อยากดังอะไรแบบนั้นแต่ซิดนีย์ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับแค่ฟังอย่างเดียวแต่สักพักก็มีเสียงเรียกชื่อเธอดังมาจากในห้องน้ำทันใดนั้นฆาตกรมันก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็ยังดีนะครับเพราะว่าซิดนีย์หนีออกมาได้ทันสรุปแล้วฆาตกรเนี่ยมันพร้อมที่จะฆ่าทุกคนตลอดเวลาไม่ใช่แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น ทางโรงเรียนเนี่ยก็กลัวว่านักเรียนจะไม่ปลอดภัยก็เลยประกาศหยุดเรียนยาวเลยนะครับจนกว่าจะจับฆาตกรได้คือที่ตำรวจสงสัยที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือพ่อของซิดนีย์เพราะว่าพี่แกเนี่ยเล่นหายตัวไปเลยงานเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำสตูก็เห็นว่าไหนๆก็หยุดเรียนยาวแล้วพี่แกก็เลยขอจัดปาร์ตี้ที่บ้านและก็ชวนสาวๆเนี่ยไปด้วยซิดนีย์เธอก็ยอมไปนะครับแต่ว่าเธอขออย่างเดียวอย่าชวนบิลลี่มาด้วยตัดมาที่ครูใหญ่ของโรงเรียนพี่แกเนี่ยก็ไม่พ้นเงื้อมือของฆาตกรนะครับคือตอนนี้ฆาตกรมันฆ่าคนมั่วไปหมดเลยนะครับไม่ว่าใครเป็นใคร ตอนนี้ไม่ว่าซิดนีย์เธอจะไปที่ไหนฆาตกรมันก็ตามไปทุกที่เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็เริ่มที่จะแตกคอกันเองแล้วเพราะว่าต่างคนก็ต่างระแวงว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรตัดมาที่ตำรวจตอนนี้ตำรวจก็ได้ข้อมูลแล้วนะครับว่าโทรศัพท์ที่ฆาตกรใช้เนี่ยมันก็คือโทรศัพท์ของพ่อซิดนีย์นั่นเองหลักฐานชัดขนาดนี้คนร้ายเนี่ยคงเป็นใครไปไม่ได้แล้วใช่ไหมครับและคืนที่วัยรุ่นจัดปาร์ตี้ก็มาถึงโดยจะมีปลัดพี่ชายของเททัมมาช่วยรักษาความปลอดภัยให้และก็จะมีนักข่าวสาวเกลมาร่วมงานด้วยนะครับเพราะว่าเธออยากมาทำข่าว ในขณะที่เททัมกำลังไปหยิบเบียร์หลังบ้านเธอก็ถูกฆาตกรเนี่ยดักเล่นงานคือณตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีทางจะหนีแล้วนะครับเธอก็เลยตัดสินใจคลานออกทางประตูแมวและก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็ติดออกไม่ได้ฆาตกรมันก็เลยกดสวิตช์เททัมก็เลยคอหักตายคาที่ไปเลย พวกวัยรุ่นบางส่วนก็พากันกลับบ้านไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแต่จู่ๆบิลลี่ก็โผล่มาและพยายามมาขอโทษซิดนีย์ทั้งสองคนก็เลยขึ้นไปคุยกันบนห้องด้วยความที่ซิดนีย์เนี่ยเธอรู้สึกผิดอยู่แล้วนะครับเธอจึงยอมรับคำขอโทษและยอมมีเซ็กกับแฟนหนุ่มของเธอพวกวัยรุ่นที่เหลือเนี่ยก็กำลังนั่งดูหนังสยองขวัญอยู่ด้านล่างแลนดี้ด้วยความที่พี่แกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังสยองขวัญอยู่แล้วพี่แกก็เลยบอกกฎว่าถ้าไม่อยากตายเหมือนในหนังให้ทำตามกฎนี้หนึ่งเลยห้ามมีเซ็กสองห้ามดื่มเหล้าสามห้ามออกไปไหนคนเดียวเพราะว่าแกจะไม่ได้กลับมา คือไอ้ศัตรูเนี่ยมันก็ไม่กลัวนะครับมันก็เลยขอตัวไปเอาเบียร์หลังบ้านแป๊บหนึ่งแต่จู่ๆก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา แล้วบอกว่าครูใหญ่ของโรงเรียนเนี่ยตายแล้วพวกวัยรุ่นที่เหลืออยู่ก็เลยพากันแห่ไปดูศพครูใหญ่ที่โรงเรียนทำให้ตอนนี้คนในงานเลี้ยงเหลือแค่ซิดนีย์แลนดี้สตูบิลลี่ปลัดนักข่าวสาวและก็ผู้ช่วยของเธอตัดมาที่ซิดนีย์หลังจากมีเซ็กกับแฟนหนุ่มเสร็จบิลลี่เนี่ยมันก็ทำท่าทางแปลกๆน่าสงสัยนะครับทันใดนั้นฆาตกรเนี่ยมันก็บุกเข้ามาและฆ่าบิลลี่ทิ้งซิดนีย์เนี่ยพอมีโอกาสเธอก็รีบหนีออกมานอกบ้านทันทีและได้เข้าไปหลบในรถกับนักข่าวแต่ฆาตกรมันก็ตามมาทันและฆ่านักข่าวทิ้งซะการไล่ล่าจึงได้เริ่มต้นขึ้นในเวลาเดียวกันนั้นปลัดเนี่ยก็เพิ่งรับรู้ได้นะครับว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นส่วนนักข่าวสาวเนี่ยเธอก็ไปเจอศพของเพื่อนตัวเองอยู่บนรถเธอก็เลยกลัวจนเสียสติและได้ขับรถลงข้างทางไปแต่หนังไม่ได้บอกนะครับว่าเธอตายหรือเปล่าคือฆาตกรเนี่ยมันก็หายตัวไปอีกแล้วทำให้ซิดนีย์เนี่ยกลัวมากนะครับระแวงไปหมดไม่ไว้ใจใครแล้วตอนนี้ทันใดนั้นเองบิลลี่มันก็เดินออกมาจากห้องสรุปแล้วที่พี่แกโดนแทงเนี่ยยังไม่ตายนะครับบิลลี่ก็เดินไปเปิดประตูและก็ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาจากนั้นพี่แกก็เอาปืนยิงเพื่อนตัวเองเฉยเลยและหนังก็เฉลยนะครับว่าฆาตกรตัวจริงเนี่ยคือบิลลี่นั่นเองส่วนไอ้สีแดงๆเนี่ยไม่ใช่เลือดแต่เป็นน้ำหวานแต่เดี๋ยวก่อนครับฆาตกรไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่มีถึงสองคนและอีกคนนั้นก็คือศัตรูนั่นเองเป็นยังไงครับมีใครทายถูกบ้างไหม บิลลี่มันก็บอกเหตุผลนะครับที่มันต้องทำแบบนี้เพราะว่าแม่ของซิดนีย์เนี่ยไปเป็นชู้กับพ่อของมันทำให้แม่ของมันเนี่ยต้องหนีไปมันก็เลยแค้นซิดนีย์นะครับและไอ้บิลลี่นี่แหละที่เป็นคนฆ่าแม่ของซิดนีย์เมื่อปีก่อนคือพวกฆาตกรเนี่ยมันวางแผนมาเป็นอย่างดีเลยนะครับพวกมันได้จับตัวพ่อของซิดนีย์ไว้ด้วย เพราะว่าพวกมันเนี่ยต้องการจะสร้างเรื่องให้พ่อของซิดนีย์เนี่ยเป็นฆาตกร พวกมันเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์ของพ่อเธอในการโทรหาเหยื่อ ถือว่าทั้งสองคนเนี่ยฉลาดพอตัวเลยนะครับ ทันใดนั้นนักข่าวสาวที่ยังไม่ตายก็เข้ามาขัดจังหวะ และพยายามจะยิงฆาตกร แต่เธอเนี่ยก็ดันลืมปลด safe ปืน เธอก็เลยโดนฆาตกรเนี่ยเล่นงานจนสลบไป ส่วนประหลัดเนี่ยไม่ได้หายไปไหน พี่แกก็นอนตายอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ ซิดนีย์เลยใช้จังหวะนี้พาพ่อของเธอหนีไป แล้วจากนั้นเธอก็เอาคืนพวกฆาตกรนะครับ โดยการโทรมาหาพวกมันแบบที่พวกมันเคยทำ ซิดนีย์ก็บอกว่าพวกนายไม่รอดหรอก เพราะว่าฉันแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเธอก็ออกมาเล่นงานบิลลี่จนสลบไป แล้วก็ไปเล่นงานสตูต่อ ไอ้สตูเนี่ยโดนทีวีทับตาย บิลลี่พอได้สติพี่แกก็ลุกขึ้นมา และพยายามฆ่าซิดนีย์ต่อ แต่ก็โชคดี เพราะว่านักข่าวสาว เธอก็ลุกขึ้นมาช่วยได้ทัน ด้วยความที่ซิดนีย์เนี่ยเธอดูหนังฆาตกรมาเยอะนะครับ เธอก็กลัวว่าไอ้บิลลี่เนี่ยมันจะฟื้นขึ้นมาอีก เธอก็เลยยิงซ้ำไปนัดหนึ่ง และเรื่องร้ายๆก็ได้จบลง ฆาตกรสองคนเนี่ยถึงไม่ถูกจับ แต่พวกมันก็แลกด้วยชีวิตไปแล้ว และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ เรามาคุยหลังหนังจบกันดีกว่าครับ คือหนังเนี่ยพยายามบอกเราหลายครั้งแล้วนะ ว่าบิลลี่กับสตูเนี่ยเป็นฆาตกร หนึ่งเลยครับ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน สอง ฆาตกรอยู่ไหน บิลลี่จะอยู่นั่นเสมอ สาม ครับ รองเท้าของบิลลี่เป็นคู่เดียวกันกับที่ฆาตกรใส่ สี่ ครับ ฉากที่บิลลี่ยกมือในโรงเรียน เราจะเห็นสีดำอยู่ที่มือของพี่แก ซึ่งสีดำเนี่ยมันก็ติดมาจากชุดฆาตกรนั่นเอง ห้า ครับ ทุกคนจำได้ไหม ที่เททัมตายอยู่ตรงโรงรถตอนไปเอาเบียร์ แล้วจากนั้นไอ้ศัตรูเนี่ยมันก็ไปเอาเบียร์เหมือนกัน แต่ทำไมมันไม่เห็นศพของเธอล่ะ เรื่องราวในภาคต่อไปจะเป็นยังไง รอติดตามนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ